เล่นแต่เกมเก่าๆเก่าเลย เคเข้าเมื่อกี้ ฉ่ำเลยไหลต่อ เออ สวย จ้ะ ไปจ้ะ เออเฮ้อช็อตตะกี้ได้เท่าไหร่ สามพันหนึ่งหกสิบนะจ๊ะทุกคน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเกมสาวถ้ำนะจ๊ะ มา วันนี้เรามีทุนมาหกร้อยห้าสิบจ้ะทุกคน เรามาดูกัน ว่าวันนี้เราจะปังไหม เราจะปังหรือเราจะพังนะทุกคน เรามาเริ่มต้นไปกันที่เบสสิบเลยจ้า ไป เคมา เอ้ยไว้เข้าอ่ะ เออ เจมา อื้อหือไม่มานะทุกคน ออโต้ไปเรื่อยๆเลยจ้ะ สิบมา สิบมา เออ วายเข้าอีกแล้วจ้า เออ หน้าเหลืองมาแถวแรก อื้อหือ ทำไมไม่เหลือง เออ เหลืองมาจ้า เรียบร้อยจ้ะ ก้อนแรกมาแล้วนะจ๊ะทุกคน สองพันเก้าสิบห้า ดูว่าจะไปได้ดีนะจ๊ะพี่ๆ มาวายเข้า ไหลไป ไปอีก เอ้ย ไปอีกสิ อือหือ นึกว่าจะไปต่อ ช่วงนี้ ทางไหนน้ำท่วม อุ๊ย เคมา เจมาไม่แถวสอง เออ ไหลไปดิ ช่ำๆเลยจ้ะพี่จ๋า สวยงามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด วายแถวสองมาเอ้ยเจมาแถวสามไหม เอ้ยไปดิ เอ้ยเอาดิ พันหกสามสิบเอ็ดจ้ะทุกคน ขอแบบฉ่ำกว่านี้ได้ไหม สิบมาแถวสาม ไม่มา มาสิ มาสิ เอ้ยไปเคแถวแรกเจแถวสอง เอ้ยเอาดิ เออมา เคมา เออเคมาแถวแรก โอ้โหไม่มาวะทุกคน ไหลไปจ้า ไปจ้า โอ้โหแม่งไม่เข้าอะไรเลยทุกคน พักหนึ่งอะนะ น้ำเงินมา สวย ช่วงนี้ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรเลยนะทุกคนวนกลับมาเล่นแต่เกมเก่าๆเก่าเลยเคเข้าเมื่อกี้ ฉ่ำเลยไหลต่อ เออสวย จ้ะ ไปจ้ะ เออเฮ้อช็อตตะกี้ได้เท่าไหร่ สามพันหนึ่งหกสิบนะจ๊ะทุกคน เขียวมาไหมแถวสอง เออ เอาสี่ เอาสี่ เจ เค แถวแรก เอาสี่เต็มกระดานอีกแล้วจ้า เออ เอาสี่หน้าชมพูไว้แถวแรก เอาเอาหน้าชมพู เอา โอ้โห นึกว่าหน้าชมพูจะเข้าแล้วจ้ะทุกคน จะบอกว่าช่วงเนี้ย ไม่ค่อย รู้ว่าจะเล่นเกมอะไร เอา เอาละสายตาแป๊บเดียว เอาหน้าชมพูเข้า เอา เอาไปอีกคิวมาไหม สวยจ้ะ มา ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะจ๊ะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะจ๊ะน้องๆ นะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวหมดออโต้นี้เดี๋ยวเราไปแล้วทุกคน เหลืองมา เหลืองมา เออ ยังไงก็ฝากน้องเหมียวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไว้ด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะจ๊ะพี่ๆจ๋า น้ำเงิน เออ เอาสิ ทิ้งทวนไปแบบสวยๆ สวยจะสวยจ้ะพี่จ๋าสวยจ้า พันห้าสามสิบแปด โอเค ยังไงเดี๋ยววันนี้เราพอกันแค่นี้นะจ๊ะพี่ๆทุนหกร้อยห้าสิบบวกมาหมื่นเจ็ดเจ็ดร้อยเก้านะจ๊ะ แล้วเอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายจ้า